สวัสดีครับวันนี้เราจะเอาสวรรค์ครับกับนรกนะครับตกตบบอสนะครับทั้งหมดนะ
บอกให้เราซื้อมาแล้วแหละประกาศเพิ่นว่าเราผ่านออกมา
นะครับซึ่งผมจะเอานะครับนรกกับสวรรค์นะครับตบบอสทั้งหมดนะ ในนี้เลย ซึ่งผมนะครับได้ทำการหาเซตที่เหมาะกับสวรรค์และนรกแล้วนะ ตัวแรกครับต้องเจอกับตัวนี้ นะครับนะ นี่มันนินจาเหรอครับเนี่ยตาขาวเชียวเลย สวรรค์ครับบินได้เลยบินมาหานะครับนะ คราวนี้นะครับไม่ต้องกำจัดลูกน้องนะครับ เพราะมีคนมากำจัดก่อนแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงว่ะ โอ้โหชุดสวรรค์นี่ครับก็ถึกเหมือนกันนะ ถึกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะไม่ถึกมากอะ กำลังควงโชว์อยู่เลย เน่ เน่ปักเข้าไป คือดาวกระจายผมก็เป็นดาวกระจายที่เหมาะกับสวรรค์นะครับเนาะเนี่ยเดี๋ยวยิงให้ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นินจาเขาใช้อันนี้กัน ผมเป็นหนามแหลมๆครับนะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ ส่วนอันติครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวเดี๋ยวขอกำจัด ด่านนี้ก่อน อันตินะครับคือมันเป็นอันติตัวตรงนะ เออเออนี่ คือผมไม่ได้ใช้ไมค์นะผมใช้แอปอัดนะ เลยแบบเสียงไม่ค่อยพากเสียงไม่ค่อยดี เฮ้ยเฮ้ยมัน นี่ไม่โดนด้วย มันล่อนหนครับมันล่อนหนนี่นี่นี่ นี่ ล่อนหนก็หลบสายตาพระเจ้าไม่พ้นหรอก คือผมใช้ดังสายลมนะครับเดี๋ยวขอตัดแป๊บ ต่อไปนะครับคือสู้กับตาแก่นะ ตาแก่นี่ใส่ชุดเป็นมังกรขาวดำนะครับ วันนี้จะทันไหมเนี่ย ถ้าเกิดไม่ทันนะครับนาโนก็ต้องเอาไว้คลิปหน้าเนาะ แต่น่าจะทันแหละนะครับดูออกเพราะคือมันจบเร็วมากนะการต่อสู้แต่ละที่อ่ะ เขาก็รู้นะครับว่าผมมันแบบโบเนาะ คือโอ้โห skill อะไรของเขาเนี่ยมันเปิดรวมมาเลยนะครับ เนี่ยท่านี้อีกแล้ว แน่บอกเลยสวรรค์มากำจัดแก มา สวรรค์มากำจัดแก อุ้ยมันบล็อกได้นะคือที่ผมแบบ damage มันไม่เข้านะคือชุดมันแข็งแกร่งอะครับนะ เออ ท่านี้แม่และท่านี้ผมเกลียดมากครับเออ แต่ทำไมตอนที่ผมอยากให้มันโดนคือมันก็ไม่ค่อยโดนนะครับนะ คือตอนคอน เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอันนี้ประมาทไม่ได้ครับโอ้โห คุณลุงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณลุงปาสายฟ้ามาแต่ผมปาลุมเฮ้ยแรงอยู่นะ เออผมชนะอยู่แล้วเกือบตายอะคิดดู คือแบบมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งมามาโหฬารอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ยังอ่อนอยู่นะ ซึ่งผมได้ทำการไปวอร์มกับลูกน้องบางตัวหน่อย เฮ้ยเฮ้ยติดสถานะกระดูกหักว่ะเฮ้ยไม่ใช่สถานะฟันไม่เข้านะครับ เนี่ย เอาไปเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วต้องใช้นะครับ เออเนี่ยเต็มเต็มหัวไปเลย บอกแล้วนะครับไม่มีวันแพ้ใคร อะไรมาเตือนเนี่ย เดี๋ยวขอตัดแป๊บ ต่อไปนะครับลูกกับเจ้าอ้วนหมูตอนนะครับนะ เหมือนกันว่าเจ้าอ้วนหมูตาลนะครับมันจะใช้อะไรกำจัดผมมันน่าจะใช้ skill กระทืบตุ้ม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 ครับ ซึ่งเป็น skill ที่แรงมากนะตุ้ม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 เลยอ่ะ คือผมเคยเจอแล้วนะคือโกงจัดเลยในบอสอ่ะอุ้ย เกือบเข้านะแหละแบบนั้นอ่ะเข้านะครับนะ ต่อไปต่อไปคือมันจะตีผมเข้าเลยนะ เออ กำจัดได้อยู่ มอสตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยว่ะไม่เหมือนคุณปู่ครับคุณปู่นี่แบบกำจัดยากมาก เอ้ยนี่นี่นี่ โอ้โหนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออนี่ เดี๋ยวยังไม่แชนตีกับมันนะครับนะ เพราะมันยังดูมีความดีอยู่มีจริงเหรอ มันต้องสู้กับสวรรค์เนี่ย เพราะมันคือเจ้าอ้วนหมูตอนนี่ครับ ที่รู้ว่าหมูตอนมันทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะ คือไม่ได้ใช้ตีเลยนะ เฮ้ยมันตีผมเข้าอ่ะ ฉันดูสาวไว้ชีวิตนายนะผมเกลียดท่ากระทืบนะครับนะ คือคือที่ผมเกลียดคือมันชอบกระทืบอ่ะเออ ผมไม่รู้นะว่าไอ้ไอ้พวกนี้ไว้ทำอะไรนะคือสะสมมาเยอะแล้วมากนะ โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัดแป๊บนึงต่อไปนะครับสู้กับคุณผู้หญิงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เลยนะก็กี้ผมไปแค่แผลมานะครับ เลยแบบเสียงมันดูเงียบหน่อย แป๊บเดียวจบ What What the fuck ที่ผมพูดแบบนี้นะคือแป๊บเดียวจบอะ คือแบบมันแทบไม่ได้วอร์มอะครับนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้มันมีปีกนะครับผมเคยดูภาพมันแล้วภาพที่มันบินอะ เออ ผมยังไม่ใช้ skill นะเอออุ้ยทำไมผมตีมันทีไร damage มันเข้าทุกทีวะ เฮ้ย นี่คือแบบผ้ามันบล็อกได้นะ ว่ามันต้องไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปอุ้ยแรงอยู่นะผ้าเนี้ย อ่าชนะอีกแล้วสวรรค์ชนะอีกแล้วขอตัดแป๊บ ต่อไปนะครับสู้กับคุณผู้หญิงอะนะ บอกเลยนะครับสู้ทั้งแบบห้าจักรพรรดิเลยนะ มีจักรพรรดิเท่าไหนนะครับมันส่งมาจักรพรรดิเท่านั้น ซึ่งเรายังไม่เจอบอสใหญ่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอบอสใหญ่ยังไงนะ เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีการเจอบอสใหญ่ด้วย เออผมโกงว่ะ เฮ้ยมันปาว่ะ โดนคนละทีสองทีครับ บางทีก็หลบไม่ได้ ตูมบอกแล้วนะครับมันเอาจริงว่ะ นี่มันเก่งจริงๆว่ะผมอยากเล่นตัวละครนี้ต่อเลย ล้อเล่นล้อเล่นครับมันก็ไม่ได้เก่งหรอก ใช้แค่ดาวกระจายนะ ก็เก่งแล้วอุ้ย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 มันยังไม่ตีผมยังไม่เข้านะเหมือนผมเป็นอมตะ ผมรู้สึกสงสารตัวที่ผมตีมาวะ สงสารจริงๆ เออนี่นี่นี่บอกแล้วครับอุ้ยอุ้ยแต่เข้าเยอะเหมือนกันนะอุ้ยอุ้ย เฮ้ย skill อะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง กูเกลียดผ้านี้เฮ้ยหิวเลือดด้วย แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง โอ้เจ็บจัด ไป มานะครับมาบอสและบอสและผมว่านะคะคลิปนี้ขอ ขอแบบจบแค่ตัวสวรรค์นะ มา อ้อนายคือตัวอะไรกันแน่เนี่ยก็สับประหลาดอะสับประหลาดตรงไหนนายใช้ดาบ สับประหลาดใช้มือ นะครับโอ้มองไม่ค่อยเห็นเลย คือผมนะครับเล่นมาอยู่แบบข้างนอกนะเลยแบบมองไม่ค่อยเห็น <gasps> โอ้ โอ้โห เน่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  เน่เน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วงานนี้อุ้ยหลบทันด้วยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเข้าโอ้ยเฮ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 ้ย นี่อุ้ย เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้อะไรวะ อ้าบอกแล้วนะสวรรค์ไม่มีการออมมือ ตัวนี้สวรรค์ขอจัดเต็ม ตัวนี้สวรรค์ขอจัดเต็ม เฮ้ยเฮ้ยโดนจุดอะไรวะน่ะ โอ้โห เอ๋ยฟาดเต็มหัว กวงโคตรเก่งอะบอกแล้ว คิด แป๊บหนึ่งครับ เกมมันค้างอ๋อเกือบจบแล้วไง ว่าทำไมเกมค้างครับนะ ก็เพราะสิ่งนี้นั่นเองมันยังไม่จบเออเกือบปิดคลิปแล้ว เน่ อุ้ยไม่เข้าเฉยเลยเน่ พี่ก็อีนอชีดาดา มาดิ เอ้ยเฮ้ย ทำไมหลังๆมันตีมันไม่ค่อยโดนวะ เนี่ย หลังๆตีมันไม่ค่อยโดนเลย อ่ะปิดคลิปได้แล้วนะครับอ่าคลิปนี้ขอจบนะครับเพียงแค่นี้บาย